สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะแต่วันนี้จะมาคุย ในเชิงความรู้นะทฤษฎีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ มารู้จักกับคลื่น Kondratiev นะครับคลื่นลูกใหญ่นะของวัฏจักร เศรษฐกิจระยะยาวนะครับของโลกเพื่อคาดการณ์อนาคตในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะครับ คือวันนี้จะมาคุยกันนะเป็นองค์ความรู้นะที่สำคัญนะเกี่ยวกับมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ในอดีตนะที่เขามองว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะของเหตุการณ์สถานการณ์นะทางการเงิน นะของโลกเนี่ยมันเป็นวัฏจักรนะครับมันมีคาบนะหรือว่าเรียกว่ามีพีเรียดของมันนั่นเอง วันนี้จึงมาชวนคุยกันให้เห็นภาพนะครับก่อนที่จะมีการพูดคุยต่อไปนะเพื่อจะเจาะลึกประเด็นนะครับว่าคลื่น Kondratiev เนี่ยนะครับนะมันเป็นอย่างไร และผมมองเห็นอะไรนะครับในอนาคตนะครับจากคลื่น Kondratiev นี้นะฮะ ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับคลื่น Kondratiev นะครับบางครั้งก็เรียกว่า super cycle หรือเราจะบอกว่าวัฏจักรวงรอบใหญ่ นะครับขนาดใหญ่ก็ได้หรือเรียกว่า Great Surge นะครับคลื่น ขนาดใหญ่นะครับหรือเรียกว่า long wave นะครับคลื่นในระยะยาวนะครับหรือบางทีก็เรียกว่า K wave นะครับก็คือคลื่น K นะหรือว่า the long economic cycle นะครับวัฏจักรนะครับวงรอบทางเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับ มันเป็นวัฏจักรนะครับของข้อสมมติฐานซึ่งคล้ายคลึงนะครับกับปรากฏการณ์ในเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ นะ มันระบุว่านะครับช่วงคาบเวลาของคลื่นนะครับมีช่วงเวลาระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปีนะวันคลื่นอันนี้เป็นคลื่นนะครับในระยะยาว วัฏจักรต่างๆประกอบด้วยนะครับช่วงของการสลับเปลี่ยนกลับไปมาระหว่าง ช่วงของ ภาคการเจริญเติบโตที่สูง และช่วงของการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างต่ำนะครับ Kondratiev นะครับเป็นชื่อของนักเศรษฐศาสตร์นะท่านหนึ่งนะ เขาได้ระบุว่ามันมีสามเฟสนะครับหรือสามระยะนะของวัฏจักรนะครับก็มีชื่อว่านะ ระยะของการขยายตัวนะครับระยะของการหยุดนิ่งนะและระยะของการถดถอย ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่ เฟสนะสี่ระยะหรือสี่ช่วงเวลา โดยมีจุดเปลี่ยนที่เรียกว่า turning point นะครับก็เรียกว่า collapse นะครับหรือการร่วงล่มสลายลงระหว่างเฟสหนึ่งและเฟสสองนะฮะ Kondratiev นะครับ เขาได้เขียนไว้ในปีทศวรรษนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โดยได้เสนอนะที่จะประยุกต์ทฤษฎีของเขา ไปในศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ศตวรรษ สิบเก้า นั่นคือช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเอง โดยเขานะครับนะได้บอกว่านะในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับมีจุด turning point นะหรือว่าจุดเปลี่ยนพลิกผันนะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นั่นเอง นะผมก็ลองเอาปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มาบวกกับปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แล้วหารสอง นะเพราะว่าจุดกึ่งกลางนะครับของช่วงเวลา อยู่ที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งห่างจากนะครับจุด เปลี่ยนแปลงพลิกผันนะครับที่เขาอ้างถึงคือในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี แปลว่าช่วงเวลานั้นนะคลื่นรูปนี้ไม่สมมาตรนะครับ อีกช่วงหนึ่งคือปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับ โดยมีจุดเปลี่ยน นะครับหรือจุดพลิกผันที่เรียกว่า turning point เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะฮะ ก็ลองเอาปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มาบวกกับปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก แล้วหารสอง ก็ได้จุดกึ่งกลางนะครับของ คลื่นนะของคาบเวลาเนี่ย ที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ตรงกันกับ ที่เขาพูดถึงว่าเป็น turning point หรือจุดเปลี่ยนจุดพลิกผัน ก็แสดงว่าช่วงคาบเวลาหรือคลื่นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นี่ เป็นคลื่นที่ค่อนข้างสมมาตรนะครับ งั้นสิ่งนี้นะจึงมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นคำว่า turning point หรือจุดเปลี่ยนเนี่ยนะก็คือจุดที่จุดยอดของคลื่นนั่นเอง ถ้าเรานึกถึงมันมี สาม ระยะก็คือระยะการขยายตัว หยุดนิ่ง แล้วก็ หดตัวนะครับ ก็คือมีช่วงของ expansion นะ stagnation แล้วก็ช่วงของ recession นะครับ หรือ contraction มันจุด turning point จุดเปลี่ยนก็คือจุดยอดของมันนั่นเองนะ จุด peak นั่นเอง โดยนาย Kondratiev นะครับได้สมมุติว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะของวัฏจักรใหม่ วัฏจักรนะครับในระยะยาวนะตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่านะครับมันส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนทั้งหมดของเศรษฐกิจ โดย Kondratiev นะครับได้โฟกัสนะครับไปที่บรรดาราคาต่างๆ และอัตราดอกเบี้ยต่างๆ โดยมองเห็นว่านะครับในระยะขาขึ้น นะจะมีคุณลักษณะ โดยการเพิ่มสูงขึ้นของบรรดาราคาต่างๆ และอัตราดอกเบี้ยต่างๆที่ต่ำ ในขณะที่ระยะอื่นๆประกอบด้วยนะครับ การลดลงของบรรดาราคาต่างๆ และอัตราดอกเบี้ยต่างๆที่สูง การวิเคราะห์ของเหตุการณ์นะครับ นะที่ตามมาภายหลัง นะที่ให้ความสนใจนะที่เข้มข้นไปที่ผลลัพธ์นะนี่คือสิ่งที่ Kondratiev นะครับนะได้ทำไว้นะ คราวนี้มาดูเหตุและผลนะครับของคลื่น Kondratiev นะครับหมายถึงว่าอะไรเป็นสาเหตุและเกิดผลนะของคลื่น Kondratiev นะครับที่เกิดเป็นวัฏจักรนะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับมีช่วงของการขยายตัวหยุดนิ่งแล้วก็มีช่วงของการ หดตัว คลื่น Kondratiev นะครับแสดงถึงทั้งเหตุและผลนะของเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกันซ้ำขึ้นอีกในเศรษฐกิจแบบทุนนิยมตลอดนะครับทั่วถึงนะของ เวลาในประวัติศาสตร์ โดยสาเหตุต่างๆนะครับที่ถูกบันทึกเป็นเอกสารนะครับโดยคลื่น Kondratiev โดยพื้นฐานเบื้องต้นนะครับนะเขารวบรวมไว้ว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้มันเกิดคลื่นนะสาเหตุ ก็คือนะครับหนึ่งเกิดจากความไม่เท่าเทียมหรือความเหลื่อมล้ำนั่นเอง สองนะครับในเรื่องของเสรีภาพทางโอกาส นะ และสามนะครับเรื่องของอิสระเสรีภาพทางสังคมอันนี้เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดคลื่นอันนี้ ส่วนผลกระทบต่างๆนะครับก็มีทั้งเรื่องดีและร้าย นะครับอย่างผลกระทบนะก็มี หนึ่งนะครับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อันนี้ถือเป็นเรื่องดี มีเรื่องของอัตราการเกิดนะครับก็อันนี้ก็เป็นได้ทั้งดีและร้ายนะครับ มีเรื่องของการปฏิวัติต่างๆอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเรื่องกระแสชาตินิยม และการปฏิวัติที่สนับสนุนเหตุนะให้สามารถนะที่รวมถึงความที่ไม่ต้องไม่อดทนต่อเรื่องเชื้อชาติศาสนาหรือการเมือง นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง นะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะเกิดกระแส นะความวุ่นวายในสังคมนั่นเอง นะ หรือว่าผลกระทบนะเรื่องของอิสระเสรีภาพและโอกาสที่ล้มเหลว อันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มีเรื่องของอัตราการจำคุกนะ มีเรื่องของการก่อการร้ายและลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับอันนี้คือผลนะกระทบนะที่มาจากเหตุนะมาสู่ผลนะแล้ว cause effect นะในคลื่นนะของ Kondratiev นะครับ คราวนี้มาดูช่วงเวลานะครับช่วงเวลานะของการขยายตัวและช่วงเวลานะของการหดตัวของคลื่น Kondratiev นะครับเขามองอย่างไร เขามองว่าเมื่อความไม่เท่าเทียมนะหรือความเหลื่อมล้ำต่ำ และโอกาสนะเป็นเรื่องที่หาได้โดยง่าย นะครับความสงบสันติภาพการตัดสินใจทางจริยธรรมเนี่ยก็ถูกเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ และชีวิตที่ดีงามนะครับ แบบอริสโตเติลก็ก็มีความเป็นไปได้ โดยคนอเมริกันนะครับก็เรียกชีวิตที่ดีงามนี้ว่านะ American Dream นะครับหรือความฝันของคนอเมริกัน โอกาสที่สร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ และความเฉลียวฉลาดที่เรียบง่าย นะสำหรับ สภาวะการอัดแน่นของดอกไม้ในเดือนพฤษภาคม นะเขาเปรียบเทียบนะว่าเป็นช่วงของความสดใสนะเหมือนดอกไม้ นะที่อัดแน่นในเดือนพฤษภาคม ตัวอย่างเช่นนะครับ ช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และช่วงปีทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ หลังยุคตื่นขุมทรัพย์ทองคำในแคลิฟอร์เนีย เป็นช่วงเวลานะครับของโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ความไม่เท่าเทียม ความเหลื่อมล้ำที่ต่ำ และนี่คือผลที่ตามมาในความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อุตสาหกรรมที่ไม่เคยเป็นมาในประวัติการด้วย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นช่วงเรียกว่า expansion ในทางกลับกันนะครับ เมื่อเกิดอาการแตกตื่นนะของเศรษฐกิจโลกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ที่ไม่ประสบพบกับนโยบายรัฐบาลนะครับในการกระจายตัวของความมั่งคั่งที่เพียงพอในระดับนานาชาติ การปฏิวัติใหญ่ต่างๆหลายสิบครั้งเป็นผลที่ตามมา บางทีนะครับรวมถึงการได้สร้างผลนะที่พวกเราในปัจจุบันเรียกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บางคนนะครับก็อาจจะมีการโต้เถียงกันว่าสงครามโลกครั้งที่สอง ก็รวมถึงได้เริ่มต้นในการตอบสนองต่อความพยายามที่ล้มเหลวนะครับในการสร้างนโยบายรัฐบาลต่อการสนับสนุนโอกาสทางเศรษฐกิจในระหว่างช่วง Great Depression นะครับเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และสนธิสัญญาแวร์ซายน์นะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คราวนี้เรามาดูนะครับว่าอะไรนะครับนะที่ เป็นทฤษฎีนะครับนะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะของวัฏจักรนะครับ ก็มีหลายทฤษฎีนะครับมาดูกัน ทฤษฎีแรกก็เรียกว่า Technical Innovation Theory นะครับทฤษฎีนวัตกรรมทางเทคโนโลยี โดยเขามองว่าคลื่นต่างๆเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากกลุ่มก้อนนะของนวัตกรรมพื้นฐาน ซึ่งขับดันให้เกิดการปฏิวัติทางเทคโนโลยี ที่ในทางกลับกันนะครับได้สร้างภาคส่วนต่างๆของอุตสาหกรรมหรือพาณิชยกรรม ชั้นนำให้เกิดขึ้น ทฤษฎีต่อมาชื่อว่า Demographic Theory นะครับทฤษฎีประชากร เนื่องจากว่าผู้คนเนี่ยมีลักษณะการจับจ่ายใช้สอยที่เป็นรูปแบบ นะครับเรียกว่ารูปแบบเหมือนมาตรฐานนะรูปแบบดั้งเดิม ผ่านวงจรชีวิตของพวกเขานะครับอย่างเช่น การใช้จ่ายเรื่องของการเรียนการศึกษา ในเรื่องของการแต่งงานการซื้อรถยนต์คันแรกการซื้อบ้านหลังแรกนะครับการซื้อเพื่อปรับปรุงบ้าน นะฮะช่วงระยะเวลาการมีรายได้ที่สูงสุด การมีเงินเก็บออมนะครับหลังเกษียณสูงสุด และเรื่องของการเกษียณ ความผิดปกตินะของประชากรนะครับ อย่างเช่นนะครับ มันจะมีช่วงที่รุ่งนะหรือร่วงนะครับของการเกิดของเด็กทารก นะที่ส่งแรงนะต่ออิทธิพลที่จะคาดการณ์ได้ต่อเศรษฐกิจในช่วงคาบเวลาที่ยาวนาน นะเพราะฉะนั้นทฤษฎีเหล่านี้นะครับนะอธิบายนะในคลื่น K นั่นเอง เรื่องของ land speculation นะครับหรือการเก็งกำไรในที่ดินนะพวกอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังวัฏจักรที่รุ่งเรืองและตกต่ำนะอย่างวิกฤตในช่วงปี สองพันแปด นะครับเรื่องของ debt deflation นะครับสภาวะหนี้สินฝืด นะเป็นทฤษฎีนะของวัฏจักรเศรษฐกิจ ซึ่ง ถือว่านะครับการถดถอยหรือเรียกว่า recession และการตกต่ำซบเซาที่เรียกว่า depression เนี่ย สืบเนื่องมาจากระดับนะครับของหนี้สินทั้งหมดเนี่ย มันหดตัวนะครับหรือเกิดสภาวะฝืด นะดังนั้นนะครับวัฏจักร สินเชื่อนะครับก็เป็นสาเหตุของวัฏจักรเศรษฐกิจนั่นเอง มีงานวิจัยอื่นๆนะครับที่ต่อมานะครับที่พูดถึงเรื่องของคลื่น K นะครับหรือว่าคลื่น Kondratiev นะครับโดยมีการศึกษาเพิ่มเติมโดยนักฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์นะทางระบบ แสดงให้เห็นนะครับว่าไม่เพียงแค่คำอธิบายที่มีอยู่ของ K-wave นะครับหรือว่าคลื่น K แต่รวมถึงนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะของการอธิบายระยะเวลาของ K-wave นะครับคลื่น K ตัวนี้ โดยเขานะครับบอกว่ามันมี ระยะเวลาประมาณ หกสิบ ปีนะหรือว่าคน สอง รุ่นนะครับสอง generation นั่นเองพูดง่ายคือคาบนะของคลื่นตัว K ตัวนี้นะ แล้วเพราะว่ามีการปรับปรุงจำเพาะนะของทฤษฎีของวัฏจักร Kondratiev ก็ถูกพัฒนาขึ้นนะครับโดยระบุว่ามีคลื่นระยะยาวอยู่ หก คลื่นในสังคมยุคใหม่และเศรษฐกิจทุนนิยมซึ่งแต่ละคลื่นนั้นนะก็ได้ถูกริเริ่มขึ้นนะจากการปฏิวัติทางเทคโนโลยีนะครับ มาดูกันนะครับคลื่นหกลูกนี้นะคลื่นของการปฏิวัติการเงินแล้วก็เกษตรกรรมนะครับ เกิดในปี หนึ่งพันหกร้อย นะถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ ใช้ระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี คลื่นลูกที่สองนะครับคลื่นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับใช้ระยะเวลา หนึ่งร้อย ปี คลื่นลูกที่สามนะครับของการปฏิวัติทางเทคนิคเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับเป็นระยะเวลา หกสิบ ปี คลื่นลูกที่สี่นะครับของการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์และเทคนิค เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ใช้ระยะเวลา สี่สิบห้า ปีนะครับ คลื่นลูกที่ห้า คือคลื่นของการปฏิวัติทางข้อมูลและโทรคมนาคมนะครับ เกิดระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงปี สองพันสิบห้า ใช้ระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับ และคลื่นลูกที่หกนะครับ ก็คือคลื่นที่คาดการณ์ว่ากำลังอยู่ในปัจจุบันนี้เอง สมมติฐานของคลื่นนะของการปฏิวัติหลังยุคเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร ก็คือยุคนี้นะครับ ซึ่งก็คือมี ไอ โอ ที Internet of Things การเปลี่ยนผ่านพลังงานที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะ ซึ่งคาดว่านะครับจะเกิดระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสามสิบห้า นี่คือเขาคาดการณ์นะครับ คลื่นลูกที่หกเนี่ยนะครับ ว่าจะเกิดในช่วงนี้แหละครับ ซึ่งใช้ระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่ละวัฏจักรใหม่สังเกตนะครับ อายุวัฏจักรเนี่ยจะสั้นลงกว่าคลื่นก่อนหน้าที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องราวนะครับของคลื่น เขาเรียกว่าระยะยาวนะที่ผมเรียกว่าคลื่นตัว K เขาเรียกว่า long wave นะครับ เป็นคลื่นระยะยาว หรือเรียกว่าวัฏจักรนะครับ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะของเศรษฐกิจการเงินโลกก็ได้ ซึ่งตามที่เขาศึกษามามันมีอายุนะประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เล่าให้ฟังเป็นนักฟิสิกส์นะนักระบบวิทยาศาสตร์ระบบเนี่ยนะก็เอาไปทำการคำนวณนะความมีอยู่ไหมนะของคลื่นเศรษฐกิจการเงินตัวนี้นะที่เรียกว่าคลื่น K เขาก็บอกว่ามันมีอยู่ ค่าเวลาของมันประมาณ หกสิบ ปี แต่บางส่วนที่มีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เขาก็มองว่า <clears throat> ระยะเวลาค่าของคลื่นตัวนี้ยิ่งมีการพัฒนามากขึ้นในทางเทคโนโลยีนะครับ ทุกครั้งเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงของคลื่นนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี แล้วค่าเวลาของมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะถ้าจำได้นะครับ ย้อนกลับไปจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีมา หนึ่งร้อย ปีนะครับ มา หกสิบ ปี มา สี่สิบ ปี มา สามสิบ ปี มา ยี่สิบ ปีนะนี่คือสิ่งที่เขาคาดการณ์นะซึ่งเราก็ฟังหูไว้หูนะว่าสิ่งเหล่านี้เขาคาดการณ์แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคล้ายๆกันนะครับ ในสิ่งที่ผมเล่ามาก็คือว่ามันมีวัฏจักรบูมบัส มันมีวัฏจักรของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ส่วนคำอธิบายของเขาเนี่ยเขาพูดว่านะมันมาจากทฤษฎีต่างๆเนี่ยเช่นทฤษฎีเรื่องของเอ่อการพัฒนาทางนวัตกรรมเทคโนโลยีนะมีทฤษฎีเรื่องของประชากรนะมีทฤษฎีเรื่องของการเก็งกำไร เรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็มีทฤษฎีเรื่องของหนี้สิน ว่าในช่วงภาวะอย่างเงี้ยหนี้สินมันฝืด มันหลายอย่างเนี่ยนะครับนะตามที่ทฤษฎีคลื่น K นะที่ที่เรียกว่า Kondratiev นะครับชื่อนักเศรษฐศาสตร์นะคลื่น Kondratiev หรือว่าคลื่น K ซึ่งเป็นคลื่นระยะยาวเป็นคลื่นวัฏจักรนะครับของโลกนะของทางด้านเศรษฐกิจการเงินโลกที่มันรวมกิจกรรมต่างๆเอาไว้ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับก็คือสิ่งที่นายเรดาริโอนะครับได้พูดถึงนะหมายถึงว่าคลื่นตัวเนี้ยนะเขาได้ไปศึกษาย้อนกลับไปดู แล้วเขาก็มองเห็นว่านี่แหละครับหลายอย่างนะเรากำลังอยู่ในช่วงปลายวัฏจักร ที่เขาพูดถึงนะครับนายเรดาริโอเราอยู่ปลายวัฏจักรต่างๆแล้วเรากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้มันอยู่ในช่วงคลื่นลูกที่หก มันถึงเวลาการเปลี่ยนแปลง รอบใหม่ นะซึ่งมันถึง turning point คือจุดสูงสุดของมันแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลง นะซึ่งมันกำลังจะเกิดการถดถอยซึ่งขณะนี้นะครับโควิด สิบเก้า เป็น Black Swan เป็นหงส์ดำที่เป็น trigger จุดชนวนให้มันเกิดเศรษฐกิจถดถอยแล้วในรอบนี้นะครับและกำลังจะ ถลำลงไปสู่ เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกหรือไม่ซึ่งดูจากวัฏจักร นะครับของ Kondratiev นะครับดูคลื่น K ก็มองเห็นว่ามีโอกาสที่จะถลำลงไปสู่ นะครับเ, เศรษฐกิจ ตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดซึ่งเขาแบ่งเป็นสี่เฟสหรือสี่ระยะนั่นเอง สี่ระยะนะครับก็พูดถึงนะมันจะมีช่วงของการขยาย มีช่วงของการถดถอยมีช่วงของการ depress ก็คือตกต่ำซบเซาแล้วก็มีช่วงของการ improvement นะครับ มันสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองก็คือเขาขยายให้ละเอียดขึ้นนะในช่วงของคลื่นเกิดอะไรขึ้น แต่สมัยของนะครับนาย Kondratiev นะครับเขาพูดถึงว่ามันมีสามเฟสหรือสามระยะก็คือมีช่วง expansion นะครับขยายแล้วเมื่อขึ้นไปถึงสูงสุดเขาเรียกว่า stagnation คือมันหยุดนิ่งแล้วค่อยเกิด recession นะครับถดถอยลงมา หรือเรียกว่า contraction นั่นเองเพราะฉะนั้นจุด turning point นะครับของคลื่นตัว K เนี่ยก็คือจุดสูงสุดของวัฏจักรนั่นเอง นะครับจึงเล่าสู่กันฟังให้เห็นนะครับว่าสิ่งนี้นะครับนาย Kondratiev ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ เขาทำการเก็บข้อมูลรวบรวมทางสถิติแล้วก็มามองเห็นการครบรอบของวัฏจักร นักเศรษฐศาสตร์อื่นนะครับที่ศึกษางานตามมาก็มีการปรับปรุงนะครับก็มีการพัฒนากันไปนะก็มองว่าคลื่นนี้เกิดในช่วง สี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันอาจจะหดสั้นลงซึ่งก็มีส่วนจริงนะครับมันถ้าเราดูการเปลี่ยนแปลงนะครับของเศรษฐกิจการเงินรอบนี้กับย้อนกลับไปเมื่อต้มยำกุ้งนะปี สองห้าสี่ศูนย์ ต่างไป ยี่สิบสาม ปีแต่เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันเกิดมันจะเร็วมากจากผลของโลกาภิวัตน์นั่นเอง นะครับแต่สิ่งนี้ก็สอดคล้องกับหลักในพุทธศาสนานะครับกฎแห่งกรรมและก็กฎไตรลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุมันมีแรงขับเคลื่อนมันมีเหตุปัจจัยที่ส่งผลมาที่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของวัฏจักรนะครับในพุทธศาสนาก็บอกว่ามีอยู่จริง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ มันก็จะมีแรงบีบอัดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา เมื่อมันมีเหตุปัจจัยแปรปรวนมันก็บีบอัด ก็ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าจำได้นะมันมีเรื่องของนะครับความโลภโกรธหลงนะซึ่งเป็นแรงบีบอัดเหวี่ยงให้เกิดวัฏจักรนะเมื่อโลภก็เกิดการขยาย นะครับ เมื่อมันขึ้นถึงสูงสุดมันร่วงลงมา ก็เกิดการหดตัว ก็จะเกิดแรงเหวี่ยงไปอีกด้านหนึ่งของการทำลายล้าง แล้วก็อาจจะมีเรื่องความไม่เรียบร้อยในสังคม มีเรื่องของการปฏิรูป มีเรื่องของการปฏิวัติ หรือว่าเรื่องของสงคราม จึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะแล้วผมจะค่อยๆแตกย่อยมาให้เห็นนะถึง สิ่งที่นะครับ เขาเก็บรวบรวมมาในทางเศรษฐศาสตร์นะเมื่อมองสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับ เราจะเห็นว่านะ มันมีความสอดคล้องกันนั่นเอง ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ